มาค่ะทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวหมูเส้นเล็กนะจ๊ะ สั่งมาจากไลน์แมนพิเศษเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะคะ นี่เลยทุกคน ห้ากระเป๋า two-tone น่ารักมากนะคะ ใครสนใจนะทุกคนเดี๋ยวปักทิ้งลิงก์ไว้นะคะ ปักตะกร้าให้กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยน่ารักมาก แปดสิบเก้า บาท ห้ากระเป๋า สามสิบ นะคะรุ่นนี้ เก๋ๆค่ะสีชมพูสไลด์สกอตแดงนะจ๊ะ ไปลงมือกินกันได้เลยค่ะ เส้นเล็กหมูตุ๋นนะจ๊ะ โอ้ย ให้ดูเส้น อืม แซ่บค่ะร้านนี้ร้านประจำนะคะ อร่อยมาก สั่งมาแบบพิเศษนะคะ คือไงคะ เป็นลูกชิ้น อร่อยมาก แซ่บๆน้ำกันค่ะ เติมพริกเข้าไปแล้วค่ะ อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสิขออนุญาตไปกินต่อค่ะมันสิโดนไปละทุกคน ฝากในด้วยค่ะผู้ใดอยากได้ผ้ากันเปื้อนนะจ๊ะ กดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ หรือกดที่ตะกร้าคลิปนี้ได้เลยปักหมุดไว้ให้แล้วนะจ๊ะ